คุณผู้ชมคะงานสวดพระอภิธรรมครูแบมแบมซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากงานฉลองวันฮาโลวีนที่อิแทวอนในกรุงโซลเกาหลีใต้เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะมีญาติและเพื่อนบ้านมาร่วมไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก เป็นคืนแรกที่ญาติและเพื่อนบ้านได้มาร่วมแสดงความไว้อาลัยและระลึกถึงนางสาวณัฐนิชามาแก้วหรือแบมแบมครูสอนภาษาซึ่งไปเรียนต่อด้านภาษาที่ประเทศเกาหลีใต้และเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากโศกนาฏกรรมงานฉลองวันฮาโลวีนที่อิแทวอนในกรุงโซลเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หลังจากสถานทูตไทยประจำประเทศเกาหลีใต้และเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศร่วมกับเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยได้นำร่างครูแบมแบมส่งไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อเช้านี้ บรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมที่บ้านในตำบลหนองไข่อำเภอลมสักจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นไปด้วยความโศกเศร้า แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุลูกสาวโทรมาหาและขอไปเที่ยวงานฮาโลวีนกับเพื่อนชาวเกาหลีใต้
ก็ ตอนนั้นนะ แกก็โทรมาขออนุญาตไปเที่ยว
อืม
ตอนหกโมงแลง
อืม
เราก็บอกว่าไปกับใคร ก็บอกว่าไปกับเพื่อน แล้วเพื่อนใช่คนไทยไปด้วยกันไหม
อืม
ใช่มิเลหรือเปล่า ก็บอกว่าไม่ใช่ แล้วแม่ก็บอกว่า ไม่ต้องไปหรอกลูก เพื่อนไม่ไปด้วย เขาก็บอกว่า อยากไปแม่ปีหนึ่งเขามีครั้งเดียว
ด้านนางเพชรรัตน์แสงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.จังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมตัวแทนบริษัทประกันชีวิตสองแห่งได้มอบเงินสินไหมตามกรมธรรม์ประกันชีวิตให้บิดามารดาผู้เสียชีวิตซึ่งผู้เสียชีวิตทำไว้ก่อนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตที่ประเทศเกาหลีใต้กรมธรรม์ละ หนึ่งแสน บาทค่ะ